สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพ้อกันช่วงเวลาบ่ายๆนะคะ บ่ายแก่ๆนะคะ ตอนนี้เซียนส่องนั่งเว้าคลิปอยู่น่าจะประมาณบ่าย 2 ครึ่ง แต่กว่าจะถ่ายคลิปเสร็จตัดต่อเสร็จก็จะลงให้คุณพ่อคุณแม่เห็นประมาณบ่าย 3 กว่าๆนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันสวยสายแน่นะคะ มื้อเช้านี้ก็ได้ลงคลิปไปอยู่ดอก สองคลิปนะคะ แต่ว่ามันเป็นบทสัมภาษณ์เนาะ บ่แม่นคลิปที่มานั่งเว้านะคะ กะเป็นแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ในส่วนรัฐบาลไทย 1 กรกฎาคม 67 นะคะ โอ้ย ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าดวงของพ่อสุระหรือว่าผู้เฒ่านำโชคนี่มาแรงแซงทางโค้งมากๆนะคะ สมกับที่พ่อเพิ่นว่าอยู่ปีนี้เบิดปีนะคะ พ่อจะดวงดีว่าซั่น เพราะฉะนั้นก็น่าจับตามองพอสมควรนะคะ เลขลาวพา FC โชค FC มันเบิดสัปดาห์ ถืกทุกงวดเอาโลดนะคะ และก็รัฐบาลไทยก็เข้าเนาะ งวดที่ผ่านมา มื้อนี้เซียนส่องก็เลยสัมภาษณ์พ่อนะคะ ในส่วนรัฐบาลไทย เป็นแนวทางของพ่อ เป็นแนวทางสูตรคำนวณนะคะ จังใดผู้ใดยังบ่เห็นยังบ่เบิ่ง ฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณานำแน่นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนาะ เมื่อกี้นี้นะคะ ได้ลงไปแนวทางหนึ่งก็เป็นบทสัมภาษณ์คือกันนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ในส่วนรัฐบาลไทยนะคะ ของปู่ 618 ซุ่มเงียบนะคะ บ่ธรรมดาคือกันสำหรับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ โดยเฉพาะเลขไม่มาด้วยกัน เลขไม่น่าลงทุนนะคะ มาคู่เดียวละ ให้มาคู่เดียว แต่ว่าทั้งไปทั้งกลับทั้งบนทั้งล่างนะคะ ซอยประหยัดงบได้หลาย แต่ละงวดปล่อยมาก็มีแต่โตงามๆ คุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าปู่ก็เอาอยู่เนาะ งวดนี้ให้มาแล้ว ลงไปแล้วนะคะ คิดว่า FC บางท่านไปหยิบไปจับไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับเลขบ่น่าลงทุนเนาะ จังใดผู้ใดอยากซอยประหยัดงบกะฝากเข้าไปเบิ่ง เข้าไปพิจารณาแนวทางของปู่นำนะคะ แล้วกะเลขวิ่งสองโตมาโตงวดนี้ปู่กะมั่นใจว่าจังใดกะบ่พลาดว่าซั่น บาดที่นี่คลิปนี้นะคะ มาพ้อกันเป็นคลิปที่ 3 เนาะ ตามเสียงเรียกร้องตามคำสัญญานะคะ ที่เซียนส่องก็ได้เว้าไปสองคลิปสามคลิปนะคะ ก็เกริ่นไว้นะ ว่ามีไผอยากได้อยากฟังบ่สำหรับเลขมัก หรือว่าความฝันของเซียนส่องนะคะ หลังจากที่ลงแนวทางเลขสายในไปก็ถืกใจเซียนส่องเนาะ ก็เลยถามคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากฟังบ่ ถ้าอยากฟังให้คอมเมนต์มา เซียนส่องจะมาเว้าสู่ฟังนะคะ หลายท่านหลายคนกะเริ่มคอมเมนต์มาหลายขึ้นนะคะ ว่าอยากฟังเนาะ ถ้ามีคนสนใจ ถ้ามีคนอยากฟัง เซียนส่องก็มีความฝันอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ บ่แม่นอยู่ในใจแหม ฝันไปแล้วนะ กะมีความฝันแล้วกะสิมาเว้าสู่ฟังบาดที่นี่ แต่ว่าก่อนอื่นเข้ามาแล้วกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนำแน่เนาะ คลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆสักนิดนึงนะคะ ให้กำลังใจเซียนส่อง <laughs> ในการเล่าความฝันในมื้อนี้ในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าหนูว่าหนูบ่พลาดนะ งวดนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดวงกำลังมา ว่าสิเป็นหนูเองนะคะ หรือว่าบุญนำโชคเองเนาะ บุญนำโชคก็ว่าฝันดี คุณพ่อคุณแม่ โอ้ย จักสิว่าจังใดงวดนี้นี่ เอ้า มาลุ้นกันนะคะ ไผสิแม่นเนาะ สิเป็นฝันเซียนส่อง หรือสิเป็นฝันบุญนำโชคนะคะ ดวงใครจะมาแรงกว่ากันนะคะ เดี๋ยวความฝันบุญนำโชคให้เพิ่นมาบอกสู่ฟังนะคะ คลิปนี้มาฟังความฝันของเซียนส่องก่อนเนอะ พักเบรกสักนิดคุณพ่อคุณแม่นะคะ เว้าไปกะตายืดตายางไปนะคะ จดรายชื่อนะคะ หลังจากลงคลิปแล้วกะเวลาว่างก็จดรายชื่อเนาะ เป้ย หลายคักหลายแน่ ตอนนี้ในไลน์นะคะ เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ ในไลน์นะคะ จดหมดทุกรายชื่อแล้วนะคะ โทรศัพท์สามเครื่องเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เซียนส่องกำลังเริ่มนะคะ เริ่มเข้ามาจดรายชื่อในข้อความนะคะ เอาบ่แม่นในข้อความ ในคอมเมนต์เนาะ เซียนส่องจะจดแค่สองคลิปนะคะ ที่บุญนำโชคลงไป ถ้าผู้ใดไปคอมเมนต์คลิปอื่น เซียนส่องจะบ่ได้กดเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เอ้ย จะบ่ได้จดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดบ่ได้ส่งทางไลน์ บ่ได้โทรมานะคะ แล้วไปคอมเมนต์นะคะ ให้แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ไปคอมเมนต์สองคลิปนะคะ ของบุญนำโชคที่เพิ่นเอาหน้าเพิ่นมาออกหั่นละ คลิปแรกที่เพิ่นบอกไปนะคะ ว่าจะเปิดดวงหั่นเนาะ ที่ว่าเอาตัวเลขนะคะ มาโชว์ให้เบิ่งหั่นน่ะ เลขทะเบียนรถหั่นน่ะ คลิปหนึ่งนะคะ คลิปแรกที่เพิ่นบอกเนาะ แล้วก็คลิปที่สองที่เพิ่นมาเฮ็ดคลิปมื้อวานมื้อก่อนอีกคลิปหนึ่งนะคะ เซียนส่องจะไล่จดในใต้คอมเมนต์นั่นนะคะ และก็ฝากแน่สำหรับผู้ใดที่คอมเมนต์มาแล้วก็บ่ต้องคอมเมนต์ซ้ำซ้อนซ้ำสองนะคะ บางเทื่อเซียนส่องจดไปแล้วนะคะ จำบ่ได้เนาะว่าคุณพ่อคุณแม่ชื่อว่าหยัง บาดนี้เพิ่นก็คอมเมนต์เนาะ เพิ่นย้านมันบ่ขึ้นคือจั่งใดบุ คอมเมนต์ในคลิปนั้นนะ เพิ่นคอมเมนต์ประมาณห้าหกเทื่อนี่ล่ะ เซียนส่องก็จดไปห้าหกเทื่อ บาดนี้มันเฮ็ดให้การจดรายชื่อของเซียนส่องล่าช้าลงนะคะ ผู้อื่นเพิ่นก็ถ่าถืกจดอยู่เนาะ ก็ฝากแน่นะคะ ถ้าพิมพ์ข้อความลงมาแล้วก็ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำนะคะ ใจร่มๆ ใจเย็นๆ นะคะ รอรับความปัง รอรับความเฮงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ทักมาถามนะคะ ส่งรายชื่อมาแล้ว เซียนส่องกะจดแล้วกะส่งสติกเกอร์โอเคไปแล้วนะคะ กะยังทักมาถามอยู่นะคะว่า อิหยังล่ะ เปิดไป เปิดมื้อใด สิเปิดมื้อใด บอกแน่ สิเปิดไป จังซั่นจังซี่ เปิดแล้วบ่ บอกแน่เด้อ จังซั่นจังซี่ คือไม่อยากให้ทุกท่านส่งมานะคะ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะ โอเคไหมคะ นะคะ ตอนนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมรายชื่ออยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นจะเอาไปเปิดมื้อใดนะคะ อันนี้คืออยู่ในส่วนของคุณเคนะคะ เพิ่นเฮ็ดให้ก็เฮ็ดให้ฟรีแล้ว อย่าไปเร่ง อย่าไปอันนี้เพิ่นเถาะเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่งรายชื่อมาแล้ว เซียนส่องจดแล้ว ตอบกลับไปแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮ็ดใจให้สบาย ทำใจให้ร่มๆ นะคะ จิตใจดี มันสิพาความเฮงความปังเฮากลับขึ้นมาหาเฮาแน่นอน อย่าใจร้อน อย่ากระวนกระวายนะคะ อย่าย้านแต่บ่ได้นะคะ ใจร่มๆ ใจดีนะคะ เฮ็ดใจให้เบิกบานไว้ นั่นแหละ คุณจะได้รับความเฮงนะคะ โอเคเนาะ เอา เข้าสู่แนวทางตัวเลขนะคะ ของ เอ้ย บ่แม่นของเลข แนวทางความฝันของเซียนส่องนะคะ คลิปนี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เอ้ย เว้าดีบ่นะคะ อ่ะ ต้องเกริ่นก่อนเนาะ สำหรับผู้ใดที่ติดตาม ถ้าติดตามบุญนำโชคมาตั้งแต่แรกๆ นะคะ แล้วเป็นช่วงที่เซียนส่องเริ่มมาออกกล้องมาออกคลิปกับเพิ่นนะคะ น่าจะปีก่อนเนาะ ปีก่อนนะคะ เพิ่นเอาเซียนส่องมาออกนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เซียนส่องถืกเลขนะคะ กะเบิ่งแนวทางนำแน่นะคะ แล้วกะมีเป็นช่วงของหนูพร้อมนะคะ มันจะเป็นช่วงวันเกิดนะคะ หนูสิถืกเลขช่วงวันเกิดของทุกๆ ปีของหนูนะคะ ดวงแต่ละเดือนน่ะสิเป็นจั่งใดก็ซ่างนะคะ อาจสิมีถืกแน่บ่ถืกแน่ หรือบ่มักบ่ซื้อแน่นะคะ เพราะหนูบ่ค่อยมีดวงทางนี้ แต่ว่าในระยะเวลาที่จะใกล้วันเกิดของตัวเองนะคะ หนูเกิดเดือนสิงหา คุณพ่อคุณแม่ ในระหว่างนี่ ก่อนสิงหา แล้วก็สิงหา แล้วก็หลังสิงหา คือ 3 เดือนนี้นะคะ หนูจะมีโชคในช่วงเวลานี้ทุกๆ ปีนะคะ แล้วจะเป็นโชคที่เกี่ยวกับวันเกิดเจ้าของนะคะ ในทุกปีนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นเลขโตใด เป็นเลขโตเดียวที่หนูจะต้องจัดการทุกปี <laughs> แต่จะขอเวลา 3 เดือนนะคะ เพราะว่าบางเทื่อมันจะออกก่อน มันจะออกก่อนวันเกิดแน่นะคะ เดือนหนึ่งนะคะ และกะมันจะออกหลังวันเกิดเดือนหนึ่งก็มี หรือบางเดือนจะออกในช่วงเดือนเกิดก็คือเดือนสิงหาก็มีนะคะ สังเกตมาตั้งแต่เริ่มซื้อเลขเราไป ตั้งแต่เจ้าของเริ่มเล่นหวย เริ่มซื้อเลขนี่ สังเกตว่านี่ละ ในช่วงเวลานี้นะคะ เฮาสิต้องเริ่มตามโตเลขโตนี้แล้วเด้อ ว่าซั่น บาดที่นี่หนูเกิดสิงหาแม่นบ่ เดือนนี้เดือน งวดที่จะถึงนี่คือ 1 กรกฎาคม 2567 นะคะ เดือนกรกฎาแล้วสิเป็นเดือนสิงหา แล้วก็สิเป็นเดือนกันยา กรกฎา สิงหา กันยานี่ 3 เดือนนี้นะคะ ในระหว่างนี้ ถ้ามันยังบ่ออก แต่ถ้าออกแล้วคือเซาซื้อไปเลยนะคะ ถ้าเลขโตนั้นออกแล้วคือตัดไปเลย มันจะบ่มาอีกนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่มา กรกฎาแล้ว 1 กรกฎายังบ่มา 16 กรกฎาก็ยังบ่มาอีก ตามต่อไปเรื่อยๆ 1 สิงหา 16 สิงหานะคะ ถ้ายังบ่มาอีก ตามไปอีกนะคะ กันยานะคะ ถ้าเบิดกันยาแล้วบ่ต้องตาม แค่นั้นพอนะคะ อันนี้คือในส่วนตัวหนูเองนะคะ 1 กรกฎามาถึงแล้ว บาดที่นี่ฝันบาดนี้ ฝันแล้วไปตรงกันกับเลขที่หนูสิต้องตามหั่นนะแหม ที่เว้าเกริ่นมาหลายๆ หั่นนะ หนูฝันว่ามื้อนั้นเนาะ คืนสองสามคืนนี้แล้วล่ะ ที่ว่าหนูฝันน่ะ ก่อนสิมานำเสนอเลขสายในหั่น หนูฝันว่าจัดงานวันเกิดว่าซั่น หนูจัดงานวันเกิด ในฝันคืองานวันเกิดของหนูว่าซั่น ครอบครัวก็คือแม่ พี่หลานหยังซี้เนาะ แล้วก็ครอบครัวบุญนำโชคจั่งซี้ คือมาร่วมฉลองวันเกิดของหนูนะคะ ก็บ่ได้จัดใหญ่โตดอก แต่ว่ามีการกินข้าวกินน้ำเนาะ แล้วก็มีเค้กมีหยังอิหยังประมาณนี้นะคะ แต่ในความฝันนั่นคือว่าจัดงานวันเกิดให้หนูเองในเซียนส่องนะคะ จัดงานวันเกิดให้หนูว่าซั่น บาดที่นี่ในงานวันเกิดนะคะ พี่ชายหนูเนาะ พี่ชายหนูก็เลยให้ของขวัญวันเกิดหนูนะคะ ด้วยการมอบนะคะ กำไลทองว่าซั่น ใส่อยู่ในอัน เวลาเราไปซื้อทองมันสิมีตลับทองหั่นเนาะ คุณพ่อคุณแม่ วงเป็นวงกลมมาให้หนูพร้อมนี้ หมายถึงว่ามันเป็นกำไลแบบนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันแบบเต็มกระปุกเต็มตลับหั่นแหม เป็นเลสนะคะ เป็นกำไลเลสทองนะคะ หนักบาทหนึ่งว่าซั่น หนูก็เลยว่า ป๊าด ให้ทองเลยบ่ ปีนี้ให้ทองหนูเลยบ่ ว่าจั่งซี้เนาะ อ้ายก็เลยว่า แม่น เอาไปเลย ว่าซั่น ให้เลย ให้ทองนี่ละ เป็นกำไลทอง คุณพ่อคุณแม่ แต่ที่จริงแล้วพี่ชายหนูนะ เพิ่นอยู่พุ้นนี่ เพิ่นอยู่ต่างประเทศนะ ความเป็นจริงเนาะ แต่ว่าในฝันน่ะ เพิ่นร่วมงานวันเกิดหนูอยู่ ก็ดีใจมีความสุข โอ้ย กินหยังก็แซ่บ คุณพ่อคุณแม่ ในงานนั้น ในมื้อนั้น ในฝันนั่นน่ะ ป๊าด ว่าซั่น คือฉลองวันเกิดปีนี้ได้ฮอดทองเว้ย ว่าซั่น ดีใจเจ้าของนั่นนะ คิดในใจ ตื่นขึ้นมา เอา ฝันว่าซั่น นึกว่ามันจัดงานวันเกิดอีหลีนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ว่าเจ้าของฝัน บาดที่นี่ก็เลยมาทบทวนว่า ความฝันนี่ มันสิตีเป็นเลขบ่ คือฝันดีแท้ว่าซั่น เอ้า บาดที่นี่ในฝันก็บอกว่าวันเกิดนี่ว่า วันเกิดหนู จัดงานวันเกิดให้หนู งานวันเกิดหนูก็คือวันที่ 11 นะคะ หนูเกิด 11 สิงหาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 11 สิงหา มันจะมีเลขนี้แหละ เลขที่หนูจะตามสิมีอยู่สองโตนะคะ จะบ่เกี่ยวกับอายุหนูทุก เอ้ย หรือว่ามีปีหนึ่งออกอายุหนูอยู่นี่ละ เจ้าจะให้ อายุพร้อมแล้วกันเนาะ แต่ว่าที่จริงมีสองเลขสองตัวนะคะ ที่หนูจะตามนะคะ ในระหว่าง 3 เดือนนี้เนาะ เริ่มตั้งแต่ 1 กรกฎานี้นะคะ ก็คือวันเกิดก็คือวันที่ 11 นะคะ เลข 11 คุณพ่อคุณแม่ เป็นเลขที่หนูถืกเลขครั้งแรกในชีวิตคือเลข 11 นะคะ เป็นเลขโชคเลขหมานเลขพาเฮงของหนูนะคะ คือ 11 นะคะ เกิดวันที่ 11 เนาะ แล้วก็เลข 3883 บ่บอกนะว่าเป็นเลขหยัง แต่ว่านี่ละ สองตัวนี้หนูสิต้องติดไว้นะคะ ในระยะเวลา 3 เดือนนี้ ถ้ามันยังบ่ออกนะคะ 11 กับ 3883 นี่ละ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เซียนส่องก็เลยว่า แล้วบัดนี้เลขสายในมันมีมาตรงกับนี่ นี่ละ โตที่เซียนส่องมักนะคะ ในงวดนี้คิดว่าสิเริ่มใส่ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนี่ละ คุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นจังใดบ่ <laughs> แต่นะนี่ อย่าว่าเซียนส่องขี้ตั๋วเด้อ คุณพ่อคุณแม่ลองไปย้อนสถิติเบิ่งนะคะ ว่าในระยะเวลาก่อนวันเกิดหนูในระหว่างเนี่ย กรกฎา สิงหา กันยานี่ 3 เดือนนี่ มันสิออกเลข 11 กับ 38 นี่ ทุกปีนะคะ ปีกายนี่ออก ปีกายนี่ออกวันที่หยังนอ ออกวันที่ 1 สิงหาบ่นอ 11 นี่ ออกก่อนวันเกิดหนู ที่แรกหนูตั้งใจว่าสิใส่ไปแล้วล่ะ จักเฮ็ดหยังบุค่ายากนะคะ แล้วก็คิดว่า เออ มันน่าสิออกหลังวันเกิดว่าซั่น เพราะว่า 1 สิงหามันยังบ่ฮอดวันเกิดหนูเด้ พุ้น 11 สิงหาหนูก็ว่าสิไปใส่วันที่ 16 สิงหาอิหยังประมาณนี้นะคะ มันละมาก่อน เสียดายว่าซั่น ปีกายนี่ โอ้ย ออกก่อนวันนี้นะ ออกวันที่ 1 สิงหา เลขล่างออก 11 นะคะ ปีกายนี่เนาะ หั่นละ ลองไปย้อนเบิ่งนะคะ จักปีจักปีก็ว่ากันไปเนาะ มันจะมีเลข 3883 นี่ แล้วก็ 11 นี่นะคะ อยู่ในทุกๆ ปีในระหว่างกรกฎา สิงหา กันยานะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็นี่ละเป็นความฝันของหนู หนูก็เลยมักแฮงค่ะ เพราะว่าในใจสิตามอยู่แล้วนะคะ จะเริ่มแล้วนะคะ สำหรับเลขสองตัวนี้ก็คือ 11 กับ 3883 นี่ หนูจะเริ่มใส่แล้วนะคะ ตั้งแต่ 1 กรกฎา บาดนี้เจ้าของก็เลยมาฝันพร้อมจังซี่เนาะ ฝันพร้อมนะคะว่า จัดงานวันเกิดให้ เป็นงานวันเกิดของหนูว่าซั่น ทุกคนก็มีความสุขเด้ หนูก็มีความสุข กินหยังก็แซ่บนัวหัวม่วนกัน แถมยังได้ทองอีกต่างหากนะคะ ในความฝัน แล้วบัดที่นี่บ้านเลขที่นะคะ 101 นะคะ บ้านเลขที่ที่จัดงานวันเกิดคุณพ่อคุณแม่ 101 คือสิออกบ้านเลขที่ซะ กะบ่แน่คือกันนะคะ สิเป็น แต่หนูมัก 11 เอา 10 ก็ทรงคืออยู่ แต่ว่ามัก 11 แฮงกว่านะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่สิตามคือว่าหั่นละ นี่ล่ะค่ะ ก็คือความฝันของหนูเอง ยาวหน่อยนะคะ แล้วก็พูดยืดเยื้อหน่อย แต่ว่าอยากให้ทุกๆ ท่านนะคะ ฮู้จักได้ฟังรายละเอียดมากๆ นะคะ ให้ละเอียดที่สุดนะ เซียนส่องก็เลยเว้าไปไกลหลายยายห่างแน่เด้อ คุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยถ้าผู้ใดฟังแล้วก็ โอ๊ย จุดใส่ละจุดไข่แม่ขันฟ้าวเว้าแน่อหย่างจังซี้ แต่ที่จริงคือทุกๆ อย่างมันมีเหตุและผลนะคะ หนูก็เลยต้องเว้ายาวแน่ นับตั้งแต่พุ้นละ เริ่มตั้งแต่ซื้อเลขเทื่อแรกในชีวิตนะคะ ก็ซื้อเลข 11 นี่ละ อยู่ในช่วงเวลานี้คือกันนะคะ ตั้งใจซื้อเลขวันเกิดเจ้าของกะถืกนะคะ ถืกเลข 11 นะคะ และกะปีที่มันออก 3883 ดูๆ หั่น คุณพ่อคุณแม่ หนูถืกทุกงวดนะคะ ถืกรอบแรกแล้ว บัดที่นี่รอบสองมาฝันเกี่ยวเจ้าของอีก ก็เลยลองซื้ออีก ที่จริง ถ้ามันออกแล้วนะ หนูสิบ่ซื้ออีกเลยนะคะ หนูสิแบบได้โชคแล้ว งวดต่อมาคือสิบ่ออกดอก อีหยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่างวดนั้นนะคะ ปีนั้น 3883 เนี่ย หนูตามจนว่ามันหายไปนะคะ รู้สึกว่าออกประมาณสามเทื่อ สามงวดติดประมาณนี้นะคะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ FC กะผู้ใดที่เป็นคอเลขก็น่าจะฮู้จักอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของความฝันของหนูนะคะ รู้สึกว่างวดนี้ฝันดีทรงคือนะคะ ได้ทองปานนี้บ่ถืกเลขจักสิว่าจังใด <laughs> เนาะ ก็ฝากไว้ให้เป็นแนวทางนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเจ้าของสิถืกอีหลีบ่นะคะ เลขความฝันของหนูที่ตีออกมานี่ จะแม่นบ่นะคะ หรือว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยฝันว่าได้กำไลทอง หรือจัดงานวันเกิดให้ตัวเองนะคะ เลขมันมักจะออกอีหยัง มันสิออกตัวนี้เด้ลูก แม่ก็เคยฝัน ฝันดูแล้วมันออกจั่งซี้เลยนะคะ คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องด้วยเนาะ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเฮงความปังนะคะ มาแลกเปลี่ยนความฝัน มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนำแน่นะคะ เซียนส่องก็อ่านหาแนวทางอยู่คือกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เวลาสมมาพาควรนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลายนาทีคักนะคะ กะขอขอบคุณเนาะทุกท่านที่ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วกะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่ คอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ดีนะคะ หรือจะแค่กดไลค์กดแชร์ก็ดีนะคะ ดีเบิดทุกอันทุกอย่างนะคะ ว่าแต่บ่คอมเมนต์ฮ้ายกันเนาะ แต่ว่าที่คอมเมนต์ฮ้ายกะดีอย่างหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์ แต่ว่าเพิ่นฮ้ายกะบ่ดีนะ <laughs> จักแม่นหยังติ เอ้า ถ้าสิให้ดีนะคะ ผู้ใดอยากอุดหนุนอยากให้กำลังใจหนู มากขึ้นกว่าเก่าคุณพ่อคุณแม่นี่ ขอฝากไว้สักหน่อยนะคะ สำหรับครีมหน้าใส ครีมรักษาฝ้า ครีมหน้าขาวก็ว่าได้นะคะ กระจุดด่างดำ เป็นฝ้า เป็นสิวนะคะ สิว ผิวหมองคล้ำบ่สม่ำเสมอนะคะ แนะนำให้เอาตัวนี้ไปใส่ทาแค่กลางคืนคุณพ่อคุณแม่ ใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2 กระปุกขึ้นไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง หนึ่งเลยนะคะ ผู้ใดเป็นฝ้า ฝ้าจาง สอง ผู้ใดเป็นกระ กระสิจาง สิค่อยจางลงนะคะ ผู้ใดหน้าบ่ขาวบ่ใส มันสิเพิ่มความขาวขึ้นมาทีละระดับ คุณพ่อคุณแม่ มันไม่ใช่ครีมหน้าขาวจั๊วะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาแน่ มันจะค่อยๆ กระจ่างใสขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนว่าสวยว่างามในที่สุดนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะ ใผสนใจกะติดต่อมาเนาะ 0940292674 เป็นเบอร์โทรพร้อม เบอร์แอดไลน์พร้อม ได้อุดหนุน ได้ให้กำลังใจเซียนส่องแล้วยังบ่พอ ได้ความสวยความงามไปใส่ ไปครอบครองพร้อม คุณพ่อคุณแม่ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสิได้เฮ็ดแนวทางอีกแนวทางหนึ่งลงให้ก็คือ เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะ ที่เด็ดคือกัน ฝากติดตามไว้นำแน่เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ